ถ้าถามว่า Binance Coin หรือว่าเหรียญ Binance นะครับ อนาคตทำไมถึงมีราคาเหรียญละ 50,000 บาท หรืออาจจะมากกว่านั้น มารู้จักที่มาของ Binance Coin กันก่อนนะครับ Binance Coin หรือว่าเหรียญ BNB นะครับ เป็นเหรียญที่สร้างขึ้นมาเมื่อปี 2017 ราคาของ Binance Coin ช่วงแรกนะครับ อยู่ที่ประมาณ 0.11 US ดอลลาร์นะครับ หรือว่าแค่ประมาณ 3 บาทต่อเหรียญนะครับ คราวนี้ตัว Binance Coin หรือเหรียญ Binance นะครับ ใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ อันดับแรกก็คือ เพื่อชำระค่าธรรมเนียมซื้อขายบนเว็บเทรดของ Binance นะครับ ซึ่งเว็บ Binance ก็คือเว็บอันดับหนึ่ง เป็นตลาดอันดับหนึ่งในการเทรดของโลกนะครับ ซึ่งไอเว็บ Binance นี่แหละ เป็นคนสร้างเหรียญ Binance ขึ้นมา ข้อ 2 ก็คือมีร้านค้าแล้วก็ผู้บริการจำนวนมากนะครับ ยอมรับ Binance ในการชำระเงินนะครับ เช่นการจองโรงแรมผ่านเว็บ Traveloka แล้วก็ Travel by Bit นะครับ ข้อต่อไปนะครับ ผู้ที่ถือเหรียญ Binance นะครับ จะมีสิทธิ์ร่วมโหวตเหรียญที่จะได้เข้าเทรดบนเว็บ Binance ข้อต่อมาก็คือใครที่มีเหรียญ Binance นะครับ สามารถนำไปปล่อยกู้บน Binance ได้นะครับ โดยมีดอกเบี้ยต่อปี ข้อต่อไปก็คือเหรียญ Binance นะครับ จะถูกเผาเหรียญทิ้งนะครับ ซึ่งการเผาเหรียญทิ้งคือการลบจำนวนเหรียญนั้นๆ ทิ้งถาวร โดยการเผาของ Binance นะครับ จะมีการกำหนดให้เกิดขึ้นทุกๆ 3 เดือน โดยจะเผาไปเรื่อยๆ จนเหรียญ Binance เหลือแค่ 100 ล้านเหรียญครับ โดยยกตัวอย่างเมื่อปี 2019 นะครับ เหรียญ Binance นี่ถูกเผาไปถึง 2 ล้านเหรียญนะครับ ซึ่งมูลค่าก็ประมาณ 36 ล้านดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 1,000 ล้านบาทนะครับ คนก็จะแย่งกันซื้อนะครับ ราคาเหรียญก็จะดีดตัวขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ โดยสรุปก็คือ ถ้าเพื่อนๆเป็นผู้ใช้งานเว็บเทรดของ Binance อยู่เป็นประจำนะครับ ก็ควรมีเหรียญ Binance ติดตัวไว้นะครับ เพื่อเป็นส่วนลดค่าธรรมเนียมในการเทรด แล้วก็อนาคตอีกไม่นานนะครับ Binance ก็จะมีราคาหลักหมื่น จนไปถึง 50,000 หรืออาจจะไปถึงแสนบาทต่อ 1 เหรียญ ก็เป็นได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะสมัครเว็บ Binance นะครับผมก็ได้ลงลิงก์ไว้ด้านล่างของคลิปนะครับ ซึ่งเมื่อเพื่อนๆสมัครผ่านลิงก์นะครับ จะได้รับการลดค่าธรรมเนียมในการเทรดอีก 10% นะครับ สำหรับวันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมครับ